สวัสดีโจนัทเท360องศานะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องพักนะครับที่จองของวิลล่า โมรีดาของพี่เสนาลิงนะครับ ซึ่งก็เป็นพิธีกรชื่อดังนะที่เรารู้จักกันในทีวีแล้วก็ใน รายการออนไลน์หลายที่นะครับก็นี่เป็นห้องพักครับที่จองไว้เป็นริม นะครับ นี่ไม่เคยนอนอะไรที่ ติดลำธารแล้วก็ กระจกใหญ่อย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็เขายกมาสูงสวยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ นุ่มเลยโอ้ นุ่มดีนะครับ เอ๊ะเตียงมันดูแบบ น่าจะแบบญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยมันยวกเลย นุ่มเลยนะ โอเคเดี๋ยวพาดู นี่ร้านอาหารนี่มองทะลุเลยนะคือ ถ้าไม่ปิดม่านเห็นหมดนะครับทำอะไรต้องไปพาไปห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เนี่ยขึ้นชั้น2นะครับ โอ้ เยอะจังเลยนี่ห้องน้ำเหมือนห้องแต่งตัวเลยใหญ่มากนี่อาบน้ำครับไม่ต้อง ไม่รอดต้องมีการ
ถ่ายทำนะครับ XC แล้วก็ห้องน้ำ
shower แล้วก็เป็นห้องส้วมนะครับคือที่พักชื่อวิลล่า โมรีดาหรือของที่ซึ่งเป็นสถานที่ของคุณเสนาลิงนะครับ ที่รู้จักกันดีนะครับ ก็มันจะเป็นริมลำธารเลยนะครับ ตรงนี้ที่เราอยู่ในช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็มีไฟส่องนะครับ ที่ลำธารสวยแล้วก็ ตอนเช้าเห็นมีชิงช้าเล่นในน้ำด้วยแต่นี่ห้องพักครับนี่ วันนี้เราจะมานอนพักกันริมลำธารที่สวนผึ้งก็ นี่เตียงนอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นกระจกบานใหญ่นะครับ บานใหญ่หนาทีเดียวนะครับ ก็นอนตรงนี้ไปเลยแล้วก็ มองลำธารได้นะครับ เขาน่าจะใช้ เป็นล็อกดาวน์นะครับ เป็นคอนเทนเนอร์ทำออกมาแล้วสวยแบบเป็นบล็อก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  นี่ก็เป็นโซนแบบนั่งเล่นอย่างที่เรามีข่าวกันเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนที่เขาบอกว่า น้ำท่วมที่นี่นะครับที่วิลล่า โมรีดาของคุณเสนาลิงเนี่ยบอกว่าโอดควรออกสื่อกันเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเมื่อกี้ผมถามว่าสูงประมาณเท่าไหร่ว่าน้ำท่วมขึ้น1ชั้นเลยครับ ก็คือตรงที่ผมยืนเนี่ยมิดหัวเลย คือท่วมขึ้นชั้น2เลยนะครับ แล้วก็ยืนตรงเนี้ยเนี่ยน้ำมาเป็นน้ำป่าไหลหลากจากลำธารเนี่ยขึ้นสูงขึ้นมาโอ้โหแค่คิดก็ ไม่รู้เสียหายอะไรไปบ้างเลย
ท่วมถึงไหนนะครับ เขาบอกว่าก็ชั้นหนึ่งเลย โอ้โห ชั้นหนึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกท่วมชั้นหนึ่งเลย นี่เขาเคลียร์ได้เร็วมาก โอ้แล้วนี่ก็ต้องเข้าของตอนนี้ก็ต้องออก น่าจะขนขึ้นเลยเขาบอก2 อาทิตย์ก็เคลียร์ได้เร็ว ครับ เขาบอกว่าปีหนึ่งจะมีท่วมบ้างแต่ว่าปีนี้แบบเป็นพิเศษเลยเนี่ย โอเค
ครับก็เดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็อยากให้ลองมาดูนะครับ ที่วิลล่า โมรีดาสวนผึ้ง เมืองไทยนะครับ
Preview.